รายการแข่งขันใหญ่ของทัวร์นาเมนต์กีฬานั่นก็คือโอลิมปิกเกมนะคะกำลังจะเริ่มขึ้นในปลายเดือนกรกฎาคมนี้ แฟนๆวอลเลย์บอลถามแอดมาค่อนข้างเยอะว่าตารางการแข่งขันชัดเจนแล้วหรือยังแอดช่วยบอกหน่อยแล้วก็สรุปการแข่งขันให้หน่อยว่าการแข่งขันมีกี่ทีม ทีมไหนเล่นและอยู่กลุ่มไหนบ้างมาฟังรายละเอียดขอพูดแบบสั้นๆเลยนะคะ 12 ทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิกเกมที่ปารีส 2024 นี้นะคะ นั่นก็คือทีมแรกบราซิลค่ะ ทีมที่ 2 จีนค่ะ ทีมที่ 3 โดมินิกันนะคะ ทีมที่ 4 ฝรั่งเศส ทีมที่ 5 อิตาลี ทีมที่ 6 ญี่ปุ่น ทีมที่ 7 เคนยา ทีมที่ 8 เนเธอร์แลนด์ ทีมที่ 9 โปแลนด์ ทีมที่ 10 เซอร์เบีย ทีมที่ 11 ตุรกี และทีมที่ 12 สหรัฐอเมริกาค่ะ การแข่งขันโอลิมปิกจะเริ่มตั้งแต่ 27 กรกฎาคมนะคะ ถึงวันที่ 11 สิงหา โดยทัพสาววอลเลย์บอลหญิงเนี่ยจะเริ่มแข่งขันวันที่ 28 นะทุกคน เริ่มการแข่งขันนัดแรกวันที่ 28 ค่ะ ขอบอกเลยว่าการแข่งขันทัวร์นาเมนต์โอลิมปิกนี้นะคะ แต่ละทีมจัดหนักจัดเต็มครบองค์มากๆ เรียกได้ว่า VNL เราไม่เห็นผู้เล่นหลายคนไม่ว่าจะเป็นตัวหลักต่างๆนะคะ แต่โอลิมปิกทุกทีมใส่สุดหมดหน้าตักแน่นอนค่ะ โอลิมปิกนี้จะแบ่งเป็น 3 กลุ่มนะคะทุกคนกลุ่ม A กลุ่ม B และกลุ่ม C ค่ะ กลุ่ม A นะคะประกอบไปด้วยจีนฝรั่งเศสเซอร์เบียและสหรัฐอเมริกา กลุ่ม B ประกอบไปด้วยบราซิล ญี่ปุ่น เคนยาและโปแลนด์กลุ่มนี้ดูหนักนะ กลุ่ม C โดมินิกัน อิตาลี เนเธอร์แลนด์ ตุรกีค่ะ การแข่งขันรอบแรกจาก 12 ทีมนะคะ จะคัดเลือกเหลือ 8 ทีมเท่านั้น พอได้ 8 ทีมแล้วก็จะไปแข่งแบบ 1 เจอ 8 2 เจอ 7 3 เจอ 6 และ 4 เจอ 5 ค่ะ แล้วก็จะเหลืออีก 4 ทีมก็นั่นแหละค่ะทุกคนตามลำดับเลย ใครจะได้แชมป์ใครจะได้ที่ 2 ที่ 3 และที่ 4 ค่ะทุกคน ตารางการแข่งขันวันแรกนะคะ ของทีมหญิงจะเริ่มในวันที่ 28 กรกฎาคมนี้ เริ่มกันที่อิตาลีเจอกับโดมินิกันค่ะเวลาบ่าย 2 และต่อด้วยคู่ 6 โมงเย็นค่ะ โปแลนด์เจอญี่ปุ่น วันรุ่งขึ้นวันที่ 29 ค่ะ เริ่มกันที่เวลาบ่าย 2 ตุรกีเจอเนเธอร์แลนด์ค่ะ และ 6 โมงเย็นบราซิลเจอเคนยา และ 4 ทุ่มค่ะ USA เจอจีน วันที่ 30 ค่ะ เริ่มกันที่คืน 29 เข้า 30 นะตี 2 ฝรั่งเศสเจอเซอร์เบียค่ะทุกคน วันที่ 31 จะเป็นคู่ 4 ทุ่ม USA เจอเซอร์เบีย วันที่ 1 สิงหา โปแลนด์เจอเคนยานะคะตี 2 ตุรกีเจอโดมินิกันบ่าย 2 บราซิลเจอญี่ปุ่น 6 โมงเย็น และอิตาลีเจอเนเธอร์แลนด์ 4 ทุ่มค่ะ วันที่ 2 นะคะ คืนที่ 1 เข้าที่ 2 ตี 2 ค่ะ ฝรั่งเศสเจอจีน วันที่ 3 ค่ะบ่าย 2 นะคะ เนเธอร์แลนด์เจอโดมินิกันค่ะ และ 6 โมงเย็นญี่ปุ่นเจอเคนยา วันที่ 4 ค่ะทุกคน บ่าย 2 อิตาลีเจอตุรกี 6 โมงเย็นฝรั่งเศสเจอ USA และ 4 ทุ่มเจอจีนกับเซอร์เบียค่ะ แล้ววันที่ 5 จะเป็นคู่ระหว่างบราซิลเจอโปแลนด์ก็คือคืนที่ 4 เข้าที่ 5 นะคะ เวลาตี 2หลังจากนั้นก็เป็นรอบ quarter final และก็ตีว่าทีมหญิงจะแข่งตั้งแต่วันที่ 28 ถึงวันที่ 5 สิงหานะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็เริ่มจัดอันดับไปเรื่อยๆ ถามว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยคิดว่ากลุ่มไหนยากที่สุด แอดมองว่าทุกกลุ่มยากพอๆกัน เพราะว่าแต่ละทีมหวังมาทัวร์นาเมนต์นี้มากๆ หวังมาโอลิมปิกเกมมากๆ และทุกทีมคัดเลือกผู้เล่นที่ดีที่สุดของแต่ละทีมในการมาแข่งขัน เพราะอะไรการแข่งขันในโอลิมปิกนี่เก็บคะแนน World Ranking เหมือนกันนะคะ เก็บคะแนน World Ranking ทุกแมตช์การแข่งขัน ดังนั้นทีมไหนแพ้ให้ก็คะแนนก็ถูกหักลบไปเหมือนเดิมแหละค่ะทุกคน แล้วก็กว่าจะเอาขึ้นมาได้ก็ต้องมาพร้อมกับความพยายาม โอ้โห กว่าจะได้มาแต่ละคะแนนนะคะ ดังนั้นทุกทีมเชื่อว่าใส่ไม่ยั้งแน่นอน ขอสอบถามแฟนๆวอลเลย์บอลหน่อยว่า คิดว่า 8 ทีมสุดท้ายใครจะได้เข้า หรือว่าตอบแอดมาว่า 4 ทีมที่จะหลุดเนี่ยคือใครก็ได้นะคะ แล้วก็กลุ่มแรกเนี่ยกลุ่ม A จีนฝรั่งเศสเซอร์เบีย USA นี่ใครจะได้เข้าค่ะทุกคน กลุ่ม 2 บราซิล ญี่ปุ่น เคนยา และโปแลนด์ กลุ่ม 3 โดมินิกัน อิตาลี เนเธอร์แลนด์ และตุรกี โห มันมากๆนะคะ อย่าลืมติดตามทัวร์นาเมนต์โอลิมปิกรายการใหญ่นี้กันนะคะ เพราะว่าทางประเทศไทยเนี่ยก็ถ่ายทอดสดเหมือนเดิมเลยนะ จัดหนักจัดเต็มให้แฟนๆ ได้ดูหน้าจอทีวีกันแบบง่ายดายเลยนะคะ และคิดว่าใครจะได้แชมป์โอลิมปิกปีนี้อ่ะว่ามาเล่าสู่กันฟังหน่อยค่ะ มาบอกตารางนะ ถ้าเป็นไม่ได้ก็ save ไว้นะคะ หรือว่ากดเขาเรียกว่า save คลิปนี้ไว้เพื่อจะได้กลับมาฟังในปลายเดือนกรกฎาคมนี้ แต่เดี๋ยวแอดก็จะมาเตือนแฟนๆวอลเลย์บอลกันอีกที เพื่อไม่ให้พลาดรายการระดับโลกอย่างโอลิมปิกเกมที่ปารีสนะคะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้การแข่งขันทัวร์นาเมนต์โอลิมปิกเกม เป็นกำลังใจให้ทุกๆทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ทั้ง 12 ทีมด้วยค่ะ